พรานศรกับป่าทมิฬ ประพันธ์โดย รัตติกาลหลอน บทที่ 2 หลังจากออกจากหมู่บ้านผีปอบแล้ว ทั้งหมดก็มาตั้งแคมป์ไม่ไกลจากถ้ำเหล็กไหลมากนัก อากาศที่นี่เย็นเยือกกว่าที่ผ่านมาหลายเท่า อาจจะเป็นเพราะว่า แถวนี้มันใกล้แร่กายสิทธิ์หรือเปล่า เพราะเคยได้ยินพรานรุ่นพ่อรุ่นปู่เคยเล่าต่อๆกันมา ในที่สุดเราก็มาถึงกันเสียทีพรุ่งนี้แล้วสินะที่เราจะได้รวยเป็นมหาเศรษฐีกัน เจคอบกล่าว ใช่แล้วเจคอบ ได้สมบัติไปขายพวกนายจะเอาเงินไปทำอะไรส่วนฉันนะจะนำเอาไปซื้อวิลล่าหรูๆสักหลัง โอลิเวียพูดขึ้นบ้าง แล้วคุณสองคนละไหมชัก ไม่รู้สิผมไม่มี plan นะ อาจจะนำไปช่วยการกุศลหรือศูนย์อพยพต่างๆที่ประเทศยากจนนะ นั่นคือคำตอบของไมค์ส่วนผมยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้เลยคิดแค่ว่าพรุ่งนี้จะต้องเจอกับอะไรแล้วก็จะเอาตัวรอดกันยังไง พรานศรนิ่งฟังเหล่านายจ้างคุยกันทำให้เขารู้ถึงนิสัยใจคอของเจ้านายแต่ละคนที่กำลังกางลายแทงกันเพื่อดูสิ่งที่คิดว่าควรจะเป็นที่เก็บสมบัติ แต่มันมีทางแยกเป็นสองทางตรงนี้ เราอาจจะต้องเดินแยกกัน หรือแบ่งกันเป็นสองกลุ่มโดยให้ลูกหาบรออยู่ที่แคมป์พักกับตะเกิล คุณไม้ไปกับผมส่วนคุณเจคอบกับคุณโอลิเวียไปกับคุณสุชาติตกลงไหมครับตามนี้ ตกลงตามนั้นครับพานสอน เมื่อตกลงกับแผนวันพรุ่งนี้กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วเขาจึงมาดูเหล่าลูกหาบที่กำลังเฝ้ายามกันไปด้วยคุยกันไปด้วยกับตะเกิลไปด้วย ฟังตะเกิลโม้อย่างออกรสออกชาติ อ้าวนายเป็นยังไงวันพรุ่งนี้จะให้ตะเกิลเข้าไปด้วยไหม ไม่ดีกว่าตะเกิลผมจะให้ตะเกิลดูแลลูกหาบอยู่ด้านนอกนี่เพราะว่าถ้าไม่มีพานฝีมือดีมาคอยดูแลแทนผมคงจะกังวลแย่ ได้เลยพานสอน พรานตะเกิลจะดูแลทุกคนที่นี่ให้ปลอดภัยเอง ตอบด้วยรอยยิ้มอย่างภาคภูมิใจ คืนนี้ก็ยังคงต้องเฝ้ายามกันเหมือนเดิมนะยิ่งใกล้เข้าไปเท่าไหร่ก็ยิ่งอันตรายมากเท่านั้นการโรยทรายเสกก็ยังคงทำเป็นปกติเพื่อความไม่ประมาทนะ กำลังจะเอนหลังลงพักกับรับรู้ถึงสายตาของบางสิ่งที่กำลังจดจ้องมายังแคมป์แต่เสียงไพรก็ยังคงดังเป็นปกติทำให้เขาต้องฉุกคิดว่าคงจะกังวลมากไปเราอาจจะระแวงไปก็ได้ระวังตัวมันก็ดีอยู่แล้วนี่ดึกดื่นความหนาวยิ่งเย็นทวีขึ้นแต่เกิลกับลูกหาบก็กินเหล้าขาวที่เตรียมกันมาจะกินบลันดีก็เสียดายเก็บเอาไว้ไปกินกับยายที่บ้านดีกว่าคืนนั้นเหตุการณ์ผ่านไปอย่างเรียบร้อยทุกคนตื่นมาแต่เช้าด้วยความตื่นเต้นนั่งจิบกาแฟไปคุยกันไปขณะที่รอลูกหาบหุงหาอาหาร เมื่อกินข้าวและได้เสบียงแล้วพรานศรนำผลไม้กระป๋องที่เตรียมมาขนมและข้าวกับเนื้อเค็มย่างที่หั่นแบ่งออกมาพร้อมธูปอีกกำหนึ่ง เขากำลังจะทำพิธีเปิดถ้ำ ขออนุญาตจากเจ้าถ้ำนั่นเอง ข้าแต่เจ้าถ้ำเจ้าป่าเจ้าเขาข้าน้อยพรานศรเป็นพรานนำทางของคณะ จะขออนุญาตเข้าถ้ำเพื่อนำเอาสมบัตินั้นไปแปลเป็นทรัพย์เพื่อจะได้เอาไปช่วยเหลือผู้ยากไร้และด้อยโอกาสขอเจ้าถ้ำอนุญาตด้วยเถิดด้วยสัจจะแห่งพรานเมื่อข้าน้อยนำคณะเดินทางกลับได้อย่างเรียบร้อยปลอดภัยดีแล้ว ข้าจะถวายสังฆทานอุทิศมาให้ทั้งท่านเจ้าถ้ำเจ้าป่าและเจ้าเขา เมื่อปักก้านธูปลงดินพลันก็บังเกิดเสียงอื้ออึงออกมาจากถ้ำพร้อมกับเสียงร้องของอะไรบางอย่างเสียงมันดังคล้ายหวูดรถไฟ และมีคำรามแทรกเหมือนสัตว์ในเทพนิยายแบบมังกรของจีนตามมาด้วยเสียงหัวเราะแหลมมันทำเอาทุกคนถึงกับขนลุกซู่ไปตามๆกัน ไหนๆก็มาแล้วนี่ไปกันเถอะ โอลิเวียโพร่งขึ้นความโลภนี้มันทำให้ทุกคนลืมกลัวลืมตายกันเลยจริงๆทั้งหมดเข้าไปโดยที่มีสุชาติระวังหลัง ภายในโถงถ้ำชั้นนอกยังคงโปร่งเย็นสบายด้วยเพราะเพดานถ้ำที่ค่อนข้างจะสูงทางเดินลาดต่ำลงไปเรื่อยๆเหมือนกับเดินลงเขาเริ่มได้ยินเสียงน้ำหยดติ๋งติ๋งมาจากด้านใน ทุกคนได้ยินเสียงน้ำไหมครับด้านในอาจจะมีสายน้ำที่ไม่แน่ว่าจะลึกไหม แต่ยังไม่ใช่หน้าฝนคิดว่าคงจะผ่านกันไปได้ทุกคนคงว่ายน้ำกันได้นะครับ พานสอนถามคณะที่มาด้วยกัน สบายมากครับพรานศร เดินไปอีกราว100 กว่าเมตรก็พบสายน้ำอยู่เบื้องหน้าแสงไฟฉายหลายกระบอกสาดส่องไปยังตำแหน่งเดียวกันมันคือน้ำสีเขียวมรกตที่คาดเดาไม่ได้เลยว่ามันลึกแค่ไหนและใต้น้ำนั้นจะมีตัวอะไรซ่อนตัวอยู่หรือเปล่า จะเอายังไงดีครับเราจะลงไปพร้อมๆกันหรือจะให้ผมว่ายลงไปก่อนว่าลึกแค่ไหน ไม่เป็นไรครับคุณสุชาติผมเป็นผู้นำทางของทุกคนผมก็ต้องไปก่อนอยู่แล้วพวกคุณช่วยจับเชือกนี้ไว้ด้วยนะครับ กล่าวพร้อมกับส่งปลายเชือกด้านหนึ่งให้ผู้ว่าจ้างส่วนอีกด้านหนึ่งมัดมันเข้ากับลำตัวของตนเองเอาไว้เพียงแค่ย่ำเท้าลงไปเขาก็ได้บริกรรมขออนุญาตที่จะข้ามไปน้ำแห่งนี้มันเย็นจะเยือกราวกับแช่ด้วยน้ำแข็งพรานศรเดินไปอย่างระวัง ที่บัดนี้น้ำลึกเพียงอกปริ่มๆจะถึงคอพื้นที่เหยียบเป็นทรายไม่มีโคลนเพราะน้ำไม่ได้ขุ่นขึ้นมาให้เห็น เพียงไม่นานเขาก็ขึ้นฝั่งเรียบร้อย น้ำไม่ลึกมากพวกเราเดินไปพร้อมๆกันนี่แหละ ไม้บอก ทั้งหมดลงไปพร้อมๆกันเดินลงถึงกลางน้ำรับรู้ถึงการมีอะไรบางอย่างที่มีลักษณะยาวคล้ายงู เลื้อยผ่านทางสีข้างของทุกๆคนไป ตัวอะไรนะ่ะโอลิเวียเอ่ยขึ้นด้วยความตกใจ นั่นน่ะสิคล้ายกับว่ามีอะไรบางอย่างในน้ำนี่ ทั้งสี่รีบเร่งเพื่อจะขึ้นไปถึงฝั่งทันใดนั้นเสียงที่ดังคล้ายหวูดรถไฟก็ดังขึ้นภาพงูยักษ์ลำตัวสีดำขนาดใหญ่ ดวงตาแดงราวกับทับทิมที่หัวมีหงอนสีแดง มันชูหัวขึ้นสูงจรดเพดานถ้ำ อ้าปากกว้างเผยเห็นเขี้ยวและฟันแหลมเต็มช่องปาก นี่มันพญานาคมันมีอยู่จริงเหรอนี่สุชาติมองอย่างตกตะลึง เร็วๆครับรีบขึ้นมาพานสอนตะเบ่งเสียงแข่งกับเสียงร้องอันดังของพญางูยักษ์ ด้วยความตกใจกลัวทั้งสามกราดยิงจนงูยักษ์สะบัดหัวอันใหญ่โตไปมาด้วยความเจ็บปวดเมื่อถึงฝั่งแล้วทั้งหมดก็วิ่งไปอย่างไม่คิดชีวิตจนมาถึงทางแยกทุกคนก็วิ่งไปคนละทิศละทางสุชาติพลัดมากับพรานศรส่วนอีก3คนก็แยกไปอีกทางแต่งูยักษ์พุ่งไล่คนทั้งสามไปแล้วก็กัดเข้าที่ไหล่ขวาของเจคอบ เสียงร้องทำเอาทั้งสองต้องหยุด หันมาสาดกระสุนใส่ลำตัวมันอย่างไม่นับมันปล่อยร่างของเจคอบลง เป้ายิงคือหัวอันใหญ่มหึมาหัวที่ใหญ่โตแข็งแรงของมันฟาดเข้ากับผนังถ้ำฝุ่นและหินเริ่มตกลงมาถ้ำก็ยิ่งสั่นสะเทือนทันที ที่หัวใหญ่หล่นกระแทกพื้นแน่นิ่งไป แรงกระแทกและสั่นสะเทือนมันทำให้หินถล่มคลืนลงมาปิดทางเข้าออกและถมร่างของงูยักษ์กับเจคอบไว้ด้วยกัน ไม่ฉันไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อนเลย ไม่เป็นไรนะโอลิเวียไหนๆเราก็มาถึงขั้นนี้แล้วเราควรจะเดินหน้าต่อไป พรานศรกับสุชาติก็ได้ยินเสียงการยิงของอีกกลุ่มที่แยกไปและมันก็เงียบไปในที่สุด ไปต่อเถอะครับย้อนกลับไปก็ไม่มีประโยชน์แล้ว พรานหมายความว่า เขาไม่ตอบได้แต่มองเข้าไปในดวงตาของเจ้านายหนุ่ม ก่อนที่จะออกเดินต่อไปแต่ก่อนจะถึงโถงถ้ำใหญ่เบื้องหน้าพลันก็ได้ยินเสียงอืออาแทรกมาเบาๆ พรานศรได้ยินอย่างที่ผมได้ยินไหม ได้ยินครับคุณสุชาติมันคล้ายกับคนที่กำลังสุขสมกับเรื่องอย่างว่านะครับ ใช่ครับ ทั้งสองค่อยๆเดินตามเสียงนั้นไปอย่างระแวดระวัง แต่สิ่งที่ปรากฏอยู่ตรงหน้าทำเอาทั้งสองต้องตกตะลึงเป็นอย่างมากไมค์กับโอลิเวียกำลังเสพสังวาสกันอย่างถึงพริกถึงขิงบนแท่นหินใหญ่ด้านหลังตรงผนังถ้ำมีกองสมบัติขนาดใหญ่สูงเกือบชนเพดานถ้ำ ความสุขปลั่งของทองคำและอัญมณีทำเอาโถงถ้ำนี้สว่างไสวมองเห็นอะไรๆได้อย่างชัดเจน แต่บนกองสมบัตินั้นได้มีงูสีดำขนาดใหญ่อยู่ด้านบนสุดแต่ทว่ามันมีใบหน้าเป็นมนุษย์หรือจะเรียกว่าปีศาจก็คงไม่ผิด เอายังไงดีครับพานมันต้องมีอะไรสักอย่างที่ทำให้สองคนนั่นต้องเป็นแบบนั้นแล้วคุณเจคอบล่ะหายไปไหน นั่นน่ะสิครับหวังว่าจะไม่มีเรื่องร้ายเกิดขึ้นนะ ทั้งสองตัดสินใจเข้าไปหาคนทั้งคู่ ไมค์โอลิเวียนี่คุณสองคนบ้าไปแล้วเหรอถึงได้ทำอะไรกันแบบนี้ <laughs> มาสิมาสนุกกับข้าสิพวกเจ้าอยากได้นักไม่ใช่เหรอสมบัติก็มาอยู่กับมันเสียเลยสิ <laughs> พรานชักช่วยผมด้วยผมเจ็บผมอยากหยุด ไม่มีทางละไอ้มนุษย์ เจ้าจะต้องเสพสังวาสจนกว่าน้ำและเลือดทุกหยาดหยด ของเจ้าจะหมดไปจากกายพวกเจ้า ท่านทำเกินไปแล้วนะท่านมีสิทธิ์อะไรถึงจะเอาชีวิตคนอื่นแล้วพวกเจ้าล่ะมีสิทธิ์อันใดที่จะมาเอาสมบัติของข้ามีสิทธิ์อันใดถึงได้มาฆ่าผัวข้า ท่านหมายความว่าอย่างไร ก็มันสองคนฆ่าผัวของข้ามันจะต้องตาย เอาอย่างนี้ได้ไหม ข้าขอชีวิตของคนทั้งสองแล้วจะออกไปจากที่นี่โดยที่จะไม่แตะต้องสมบัติของท่านเลย <laughs> ช่างน่าขันนัก แค่ชีวิตตัวเองก็เอาเกือบไม่รอด ยังจะมาคิดช่วยคนอื่นอีกเหรอ ถ้าท่านหมายถึงพญางูใหญ่นั่นแล้วก็ เขาก็ฆ่าคนของข้าไปแล้วคนหนึ่งเช่นกัน สิ้นเสียงพรานศรนางงูใหญ่ที่อยู่บนกองสมบัติเหล่านั้นก็หายวับไป ก่อนที่จะมาปรากฏกายตรงหน้าคนทั้งสองด้วยร่างมนุษย์ ถ้าเจ้ามีปัญญาช่วยคนของเจ้าจากบริวารข้าได้แล้วก็ เจ้ามีปัญญาหยิบเอาสมบัติไปได้เท่าไหร่ ข้ายกให้ แต่ถ้าพวกเจ้าสู้ไม่ได้ ก็ต้องมาเป็นบริวารของข้าต่อไป จนชั่วกับชั่วกัน ได้ข้ารับคำท้าท่าน สิ้นเสียงร่างของพานสอนก็สั่นสะท้านเขาปลุกพญาเสือไฟขึ้นมาอีกครั้งร่างกายเริ่มเปลี่ยนเป็นสีแดงเพลิงที่แผ่รังสีของความร้อนราวกับจะแผดเผาทุกอย่าง เสียงโฮกขึ้นดังสะท้านไปทั่วโถงถ้ำจนสั่นสะเทือนพุ่งทะยานลงไปจัดการกับเหล่าอสรพิษที่ตอนนี้มันมาจากทุกทิศทุกทางสุชาติกำลังร่ายคาถาแสงสีแดงพุ่งออกมาจากร่าง เป็นรูปงูไฟตัวใหญ่พุ่งเข้าโจมตีนางพญางูที่ยังไม่ได้ระวังตัวด้านเสือไฟตะปบเล็บไปยังงูพวกนั้นจนไฟลุกไหม้ส่งกลิ่นเหม็นไปทั่วบริเวณควันที่เกิดจากการเผาไหม้ลอยจนขึ้นหนาตาโอ๊ยปล่อยปล่อยข้านะไอ้พวกมนุษย์ชั่วฆ่าผัวข้าแล้วยังจะทำร้ายข้าอีกร่างงูไฟที่ยังคงรัดแน่นทำเอานางร้องโหยหวน ข้าร้อนปล่อยข้าปล่อยข้า ร่างกายที่เป็นงูครึ่งปีศาจบัดนี้ได้ถูกไหม้จนเหลือแต่เถ้าถ่านสองร่างที่ยังโยกขยับกันก็หยุดลงในฉับพลัน ไม่นายทำบ้าอะไรเนี่ย โอลิเวียตวาดแวดใส่ทันทีรีบคว้าเสื้อผ้าขึ้นมาใส่อย่างรวดเร็วเมื่อเจ้าแม่สิ้นฤทธิ์ถ้ำก็สั่นสะเทือนจนทำเอาคนแทบจะพลิกคว่ำพลิกหงายไม่มีเวลาอธิบายแล้วถ้ำกำลังจะถล่ม ทั้งสามไปหยิบเอาสมบัติเท่าที่จะหยิบได้โดยที่พานสอนยืนมองอยู่เท่านั้นเขาไม่ได้นึกอยากได้มันเลยแม้แต่น้อยแต่สุชาติหยิบเอาเพียงเพชรและทับทิมเม็ดเท่าลูกกอล์ฟอย่างละสองลูกใส่กระเป๋ากางเกงทั้งสองข้าง ไปครับไม่มีเวลาแล้ว พรานสอนเร่งทั้งสองกำลังจะมุ่งหน้าไปทางที่ทั้งสองคนเข้ามาเส้นทางนั้นถูกปิดไปแล้วครับถ้าอย่างนั้นเราคงต้องไปทางที่เรามานะครับคุณสุชาติแต่มันไม่มีทางนั้นแล้วนะครับมีเพียงช่องทางเดียวตามมาทางนี้ครับ ทั้งหมดวิ่งตามพรานสอนเพียงชั่วพริบตาถ้ำก็ทรุดตัวลง ตาเกิ้ลนั่นถ้ำที่พวกนายเข้าไปถล่มแล้ว ลูกหาบคนหนึ่งกล่าวขึ้นแรงสั่นสะเทือนราวแผ่นดินไหว โธ่พานสอนนายสุชาติเมื่อฝุ่นจางลงตะเกิลกับลูกหาบวิ่งไปก็พบกับกองซากของหินผาเท่านั้นส่วนคนที่อยู่ข้างในก็ได้วิ่งมาอย่างเส้นทางที่เล็กแคบพ้นออกมาจากถ้ำลูกนั้นได้อย่างหวุดหวิด โชคยังดีที่ไฟฉายของทุกคนยังไม่ได้หล่นหายไปไหนทั้งสี่นั่งหอบแฮกๆก่อนที่สุชาติจะถามคนทั้งคู่ว่าทำไมถึงได้ทำอะไรแบบนั้น มันเกิดอะไรขึ้นทำไมคุณทั้งสองคนถึงได้ ผมไม่รู้เหมือนกันชักหลังจากที่วิ่งมาทางนี้3คนเจคอบวิ่งด้านหลังสุดแต่เจ้างูใหญ่นั่นมันตามมาทันก็กัดกระชากเขาจนล้มลงเราสองคนจึงได้กระหน่ำยิงจนมันตายก่อนที่มันจะตายมันดิ้นรุนแรงจนถ้ำถล่มลงมาปิดทางเราสองคนวิ่งมาสักพักก็เจอกลุ่มควันสีเหลืองจนแสบจมูกและหลังจากนั้นน่ะเราก็ไม่รู้สึกตัวอีกเลยว่าเราไปทำสิ่งนั้นกันได้ยังไงก็ไม่รู้ คงอาจจะเป็นเพราะต้องมนต์สะกดของเจ้าแม่นั่นแน่ เอาล่ะครับทีนี้เรามาหาทางออกกันดีกว่าตอนนี้มันเหลือเพียงเส้นทางเดียวแล้วเราต้องเดินกันอย่างระมัดระวังไฟฉายปิดกันก่อนใช้ทีละกระบอกเพราะเราไม่รู้ว่าจะเจอทางออกเมื่อไหร่ทุกคนก็ปฏิบัติตามอย่างเคร่งครัด ทางด้านนอกตอนนี้ก็กำลังปรึกษากันว่าจะกลับออกไปจากป่ากันก่อนดีไหมเพราะดูแล้วไม่มีทางเลยที่คนด้านใดนั้นจะมีชีวิตรอดออกมาได้ พวกแกจะว่ายังไงข้าว่าคงไม่มีทางที่พวกนายจะรอดออกมาแน่พวกเราจะกลับกันเลยไหมหรือว่าจะรอกันอีกสักคืนดี พวกข้าว่ารอที่นี่อีกสักคืนดีกว่านายสุชาติกับพานสอนฝีมือเป็นยังไงพวกเราก็เห็นกันแล้วนี่ขนาดบ้านผีปอบก็ยังปราบสราบคาบ เอาอย่างนั้นก็ได้ แต่ค่ำคืนนี้ไม่มีพานคุ้มกลาหัวพวกเราข้าว่าเรานอนบนห้างกันดีกว่า เมื่อปรึกษากันแล้วก็ช่วยกันทำห้างขึ้นขนาดพัก2และ3คนจะทำห้างใหญ่ก็ไม่ได้เพราะต้นไม้ไม่ได้มีขนาดใหญ่พอที่จะทำได้ส่วนคนในถ้ำพากันเดินจะเหนื่อยก็ไม่มีวี่แววว่าจะมีทางแยกใดอีก จึงได้เปิดเอาอาหารที่พอจะมีเหลือในเป้ฉุกเฉินออกมานั่งกินกัน อยู่ๆก็ได้มีสายลมเย็นพัดมาวูบหนึ่งมันหอบเอาความสดชื่นและกลิ่นหอมรวยรินของดอกไม้มาด้วย ผมว่าเรามีทางออกแล้วล่ะรีบไปกันเถอะ ทั้งหมดกินข้าวกันแล้วก็ออกเดินกันอีกครั้งด้วยความหวังทางเดินมันเริ่มจะสูงขึ้นเรื่อยๆเพียงไม่นานก็เห็นแสงสว่างที่สาดส่องลงมาจากด้านบน ทั้งหมดเดินออกมาจากถ้ำสำเร็จเมื่อปีนกันขึ้นมาแล้วก็ได้มีทางเดินเล็กแคบเท่าคนเดินได้ทั้งหมดเดินไปตามทางนั้นเมื่อมีทางเดินก็ต้องมีคนมันคือตรรกะง่ายๆแต่แล้วพวกเขาก็คิดถูกเมื่อสายตาเหลือบไปเห็นกระท่อมเล็กๆที่อยู่บนหน้าผาในกระท่อมนั้นมีชายแก่ผมยาวขาวทั้งหัวแต่รวบไว้ทางด้านหลัง ผู้เฒ่าครับเราจะออกจากที่นี่ได้ยังไงหรอครับ สุชาติเอ่ยถามอย่างสุภาพแกยิ้มละมุนแล้วตอบด้วยเสียงที่ไม่ดังมากนัก เดินตามทางนี้ไปเรื่อยๆเดี๋ยวก็จะพบทางออกอ๋อขอบคุณมากครับ กล่าวจบทั้งสี่ก็ออกเดินอดคิดสงสัยไม่ได้ว่าทำไมผู้เฒ่าท่านนี้ถึงมาอยู่บนหน้าผาสูงเพียงลำพัง หรือว่าจะเป็นชาวบ้านที่ทำไร่ทำสวนอยู่ที่นี่ พรานศรหันไปมองอีกครั้งปรากฏว่าแกได้หายไปแล้วเมื่อเดินลัดเลาะออกมาก็พบว่า อ้อมมาทางด้านข้างของทางปากถ้ำที่ถล่มลงมานั่นเอง เรารอดแล้วเราออกมาได้แล้วจริงๆ ทั้งสี่ยิ้มให้กันพอหันกลับไปมองปรากฏว่าทางที่พวกตนได้เดินมานั้นมันหายไปเหมือนกับว่ามันไม่เคยมีมาก่อน ขอบคุณครับเจ้าป่าเจ้าเขาที่ช่วยพวกเราเมื่อข้าน้อยได้ออกไปถึงบ้านแล้วจะทำตามที่ดินลั่นสัจจะวาจาไว้ เอพานสอน ทำไมพวกตะเกิ้งถึงไม่ก่อกองไฟกันหรือว่าจะเกิดอะไรขึ้น จริงสิครับ จริงสิครับเพราะปกติเราก็ต้องเห็นกองไฟกันแล้วหรือว่าเราจะมากันผิดทาง ไม่มีทางผิดไปได้หรอกครับ ตะเกิ้งกับพวกที่อยู่บนห้างได้ยินเสียงคนคุยกันมา พร้อมกับแสงไฟฉายที่ส่องวับวาวออกมาจากชายป่า ตะเกิ้งนั่นพวกนายหรือเปล่าที่มากันนะ อย่าเสียงดังไปมันอาจจะเป็นสมิงหรือผีป่าก็ได้ดูดูพวกมันไปก่อน แย่แล้วแต่แก่หน้าลิงกับพวกคงถูกเสือกินไปแล้วมั้ง โอลิเวียกล่าวขึ้นแต่ก็ถูกสุชาติเอ็ดเอาคุณจะพูดอะไรก็คิดหน่อยสิโอลิเวีย ก็ฉันเป็นห่วงตาแก่หน้าลิงนั่นนี่นา ไม่ต้องห่วงหรอกครับ ผ่านเกินสายอย่าง เอาลงมาได้แล้วตาเกิ้ง หรือต้องให้ยิงไส้แตกก่อนล่ะฮึ อย่ายิงเชียวนะพรานศร แต่ถ้าเป็นพรานศรจริง ช่วยยิงขึ้นฟ้าสักนัดสิ สิ้นเสียงแก่เสียงเปรี้ยงก็ดังสถานป่า <laughs> แบบนี้ล่ะชัวร์พูดพร้อมกับไต่เดี้ยเดี้ยลงมา ทำไมตาศรถึงรู้ว่าตาเกิ้งอยู่บนนี้ล่ะ ก็กลิ่นบลันดีมันฟ้องน่ะสิตาเกิ้ง เอา <laughs> แล้วทำไมถึงกลับกันมาสี่คนละนาย คือ เกิดเรื่องนิดหน่อยนะเราไม่สามารถจะช่วยนายฝรั่งอีกคนทัน ความเงียบเข้ามาปกคลุมไปชั่วขณะ และไม่มีใครกล้าที่จะถามถึงสมบัติเลยแม้แต่ตะเกิ้ง พรุ่งนี้เราจะออกเดินทางกันแต่เช้า ทุกคนพักผ่อนกันนะ ลูกหาบก่อกองไฟอีกครั้ง พรานศรกับสุชาติตกอยู่ในความเงียบ ต่างก็รู้สึกผิดที่ไม่สามารถช่วยเจคอบได้ แม้แต่ศพก็ไม่สามารถนำออกมาได้ เราทำดีที่สุดแล้วครับพราน แล้วผมจะนำสิ่งที่นำติดตัวออกมาด้วยเนี่ย ไปให้ครอบครัวเขา กล่าวพร้อมกับส่งแก้วบรั่นดีให้กับพรานศร เขารับมาแล้ว กรอกมันลงคอทีเดียวหมด แล้วส่งบุหรี่ให้เขาและตะเกิ้ง เช้านี้ทั้งหมดก็ปฏิบัติตนเช่นขามาอย่างเคร่งครัด เดินมาจนถึงช่องเขาขาด ทำเอาทุกคนต้องหยุด เพ่งสายตามองด้วยความกังวล ไม่ต้องกลัวครับ มองเห็นไปยังฝั่งโน้นคิดว่าเป็นหมู่บ้านผีดิบเมืองลับแล คงจะไม่มีอีกแล้วล่ะครับ เมื่อข้ามมาแล้วถึงกับถอนใจด้วยความโล่งอก คืนเนี้ยเราจะพักกันสบายสบาย ถ้าเจอหมูป่าลึกกวางสักตัว น่าจะดีนะนาย ตะเกิ้งเบื่ออาหารกระป๋องแล้ว ดีสิตะเกิ้ง เจออะไรที่พอจะเป็นอาหารได้ ก็จัดการได้เลย ยกเว้นแต่ลิงหรือชะนีเท่านั้น ทั้งหมดตั้งแคมป์ไม่ไกลจากโป่งนัก เห็นมีรอยเท้าของสัตว์ป่า ทั้งสัตว์กีบและแม้แต่ช้าง ควันไฟคงจะไม่ทันให้มันมาทางนี้หรอกนะ เว้นเสียแต่ไอ้ด้วนงาดำผีสิงเท่านั้น เวลาล่วงเลยมา10 วันแล้ว สองพี่น้องที่รอฟังข่าวสุชาติด้วยความเป็นห่วง ไม่รู้พี่ชาจะเป็นยังไงบ้างก็ไม่รู้เนาะพี่พศ พี่ก็นึกเป็นห่วงอยู่เหมือนกัน แต่ยังไม่ถึงเวลานัด เราก็ใจเย็นๆไว้ เจ้าชาติมันมีวิทยาคมแก่กล้ามาก สิ่งที่จะเล่นงานมันได้ก็มีแต่ไข่ปลาเท่านั้น แต่ก็เห็นว่าพวกมันเตรียมยาไปด้วยนี่ คืนนั้นเสียงไพรและเสียงสัตว์ออกหากินเป็นปกติ ตะเกิ้งขัดห้างแล้วพาสุชาติกับไม้ไปนั่งบนห้าง แต่แล้วทุกคนก็ต้องตกใจ เมื่อปรากฏร่างของคชสารที่สูงใหญ่ และมันมีงาที่งองุ้มสวยงาม แต่ว่ามีสีดำตั้งแต่ส่วนปลายขึ้นไปถึงครึ่งงา แต่ที่ทำให้ตกใจ เพราะคอของมันได้มีสตรีที่มีหน้าตาสะสวย ผิวขาวสะท้อนแสง สวมแพรพันสีแดง และบางจนมองเห็นทุกสัดส่วนช่วงบน แต่ช่วงล่างเป็นผ้าสิ้นสีแดงยกดอกสีเงินยวงส่งประกาย ดวงตากลมโตและปากสีแดงระเรื่อ ราวกับนางฟ้านางสวรรค์ก็ไม่ปาน สายตาทั้งสามคู่จ้องมองแทบไม่กระพริบ เสียงปืนของพรานศรทำเอาทุกคนหลุดออกจากภวังค์เสียงร้องแปล้นชูงวงชูงา วิ่งชาร์จตรงมาหาพรานศรในทันที เขาแค่ยิงขู่เพื่อให้มันกลัว แต่ไม่คิดว่ามันจะพุ่งเข้าหาแบบนี้ จัดการกับพวกมนุษย์พวกนี้ซะด้วน พวกมันน่ะจะทำร้ายแก ไอ้ด้วนที่ฟังคำสั่งของภูตที่นั่งบนคอของมัน แล้วมันยกสองขาขึ้นร้องอย่างดุร้าย เมื่อพรานศรวิ่งขึ้นต้นไม้ได้ทัน แล้วจึงได้เอ่ยถามภูตที่นั่งบนคอของมันว่า ท่านเป็นใครกันเหรอ เหตุใดถึงคิดจะฆ่าแกงกัน ทั้งที่ไม่รู้จักหรือเป็นศัตรูกันมาก่อน ข้าเนี่ยจะจัดการกับมนุษย์ทุกคนที่เข้ามาในป่านี้ เพราะพวกเจ้าทำสัตว์เลี้ยงของข้าเพราะความโลภ มนุษย์อย่างเจ้าไม่สมควรที่จะได้รับการยกเว้น โธ่เจ้าแม่ ออกป่าข่าวเนี่ย ข้าเจอมาสามเจ้าแม่แล้วนะ แต่ละนางดุดุทั้งนั้น หุบปาก ข้าน่ะไม่ใช่เจ้าแม่ และขอเตือนพวกเจ้าให้รีบออกไปจากผืนป่าแห่งนี้ อย่าให้ข้าต้องเจออีก ไม่เช่นนั้นน่ะ พวกเจ้ามีหวังได้เอาเลือดมาฉาบทางาไอ้ด้วนเป็นแน่ เมื่อไอ้ด้วนหันไปอีกทาง ร่างงามนั้นก็นอนแนบแก้มลงไปที่หัวของมัน มือลูบไล้อย่างแสนรัก ไงละพาน เจอเจ้าของช้างสวยหรือไง ถึงได้มองตามจนเขาไปถึงไหนถึงไหนแล้วน่ะ เสียงของสุชาติเอ่ยแซวพรานใหญ่ ใช่แล้ว เจอเจ้าแม่มาก็ตั้งหลายคน คนเนี้ยสวยและก็ใจดีที่สุดนะพรานศร ไม้เอ่ยแซวขึ้นมาบ้าง แม่ แล้วพวกคุณน่ะไม่ได้มองคนสวยกันเหรอครับ จนไอ้ด้วนน่ะมันยังแทบจะลากลงจากห้างแล้ว ทางด้านแคมป์ของพวกเขาที่ตอนนี้เหลือโอลิเวียกับพวกลูกหาบเท่านั้น เธอกำลังนอนอยู่ที่เต็นท์เพียงลำพัง เปิดกระเป๋าดูของที่เธอหยิบมาได้อย่างชื่นชม ทั้งเพชรและทองคำ เสียงไพรเริ่มสงัดลงอีกครั้ง เสียงสวบสาบก็ดังขึ้น คราวนี้มันดังเหมือนสัตว์สองเท้ามากกว่า แต่หญิงสาวไม่ได้สังเกตถึงสิ่งผิดปกติอย่างใด แต่ลูกหาบนั้นรับรู้ถึงสิ่งผิดปกติเช่นกัน เฉกเช่นเดียวกับพรานใหญ่ที่ตอนนี้กำลังรีบกลับมายังเต็นท์พักแต่ไม่ทันเสร็จแล้วเมื่อโอลิเวียได้ถูกบางสิ่งบางอย่างเรียกให้ลุกขึ้น โอลิเวียออกมา ออกมาหาข้าเดี๋ยวนี้ เจคอบ ใช่ ออกมา ออกมาหาข้า ข้ามีบางสิ่งจะให้เจ้า เธอมุดออกจากเต็นท์กำลังจะก้าวขาออกไปจากเต็นท์ กำลังจะก้าวขาออกไปจากเขตทรายเสกในเขตอาคม เสียงร้องพร้อมกับขนกระจุยและกองเลือดโอลิเวียได้สติก็กรีดร้องออกมาด้วยความตกใจเมื่อพรานศรฉายไฟส่องก็พบรอยเลือด เราทำเสือลำบากอีกแล้วพรุ่งนี้คงต้องแกะรอยและจัดการมันให้ได้ คืนนั้นทั้งคืนก็ไม่ได้มีอะไรเข้ามารบกวนอีก จากนี้ไปก็ไม่ไกลจากหมู่บ้านแล้วคุณสุชาติกับตาเกิ้ลกลับเข้าหมู่บ้านกันก่อนเลยครับ ผมต้องตามจัดการกับไอเสือสมิงตนนั้นให้ได้เสียก่อนลอยมันมุ่งไปทางกะเหลี่ยงบนมันคนละทางกับทางไปหมู่บ้านเพราะเนี่ยก็ได้เวลาที่เรานัดกับคนที่หมู่บ้านไว้ไม่มีใครแจ้งข่าวเลยเดี๋ยวทุกคนจะเป็นห่วง ถ้าอย่างนั้นน่ะให้ตะเกิ้งพาโอลิเวียกับลูกหาบไปก่อนเดินอีกไม่เกินครึ่งวันก็ถึงแล้วผมจะไปกับพรานศรดีกว่า ถ้าอย่างนั้นก็ตามใจครับ เกิ้งจะพาทุกคนกลับไปก่อนขอให้นายกับพานล่าไอเสือผีให้ได้เร็วๆนะครับ กล่าวจบทั้งคู่ก็ต่างแยกกันไปตามหน้าที่ต่อไป